เดี๋ยวนี้ ไม่มีการ ใช้ ลูกคิดกันแล้ว แล้วถ้ามันมีอยู่ นอกจากจะ เก็บเอาไว้ดู เพื่อเป็นที่ระลึกว่า อดีตเคยใช้ แล้วเราจะทำอะไรได้ จ้ะ ลูกคิดรางนี้ ที่จริง ลูกคิดมันก็เป็นลูกๆแล้วมันหมุนได้เหมือนเหมือน ล้อรถ อันที่จริงก็คือ อย่างเนี้ยก็สามารถที่จะเอาไปนวด นวดมือ ได้ ดี คลายเส้น กระตุ้นเลือดลมให้หมุนเวียนดี เห็นลูกคิดก็นึกถึงอดีตที่เคย ใช้ ก่อนที่จะมี เครื่องคิดเลข บางทีเราดีดลูกคิดเนี่ย มันก็อาจจะผิดพลาดได้การใช้เครื่องคิดเลขถ้าเรากดถูกเลข ถูก เครื่องหมาย มันคำนวณให้เราไม่มีผิดพลาด หลักของลูกคิด ก็มีว่า แถวขวามือสุดก็คือหลักหน่วย คิดแค่บวกก่อนอันนี้ก็คือ แทนหนึ่ง สองสามสี่ห้าถ้าห้าแล้ว ลง อันบนนี้คือคือห้า อ่า ถ้า ลงบนห้าสองลูกก็คือห้าสิบห้า หรือจะเท่ากันอันนี้คือห้า ตรงนี้ห้า อันนี้ห้าห้าสิบห้าแต่พอมาครบตรงนี้ห้าแล้วเราก็ ดีดลงเอาขึ้นเนี่ยจึงเขาเรียกว่า ใช้ดีดลูกคิดใช้ดีดเอา ถ้าเราว่างๆนั่ง เราก็นวดฝ่ามือโดยใช้ ลูกคิด มา ใช้มือไถนวดไปได้